สวัสดีครับวันนี้พามา ให้กำลังใจนะฮะตรงนี้ อยู่ที่ ตำบลลาดตะเกียบหรือบ้านลาดตะเกียบเนาะ
ลาดตะเกียบ
ลาดตะเกียบ อำเภอเขาหินซ้อน
ร้อนครับ
จังหวัด
จังหวัดปราจีนครับ ปราจีนบุรี
อันนี้คือให้เห็นนะครับสภาพของดินชุดดิน คือลูกรังครับลูกรัง ลูกรังนะครับก็ วัชพืชอย่างอื่นไม่เห็น นะครับอันนี้คือจับจากบาก้าอินเด็กเข้ามาดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากการเจริญเติบโตต่ำกว่าเกณฑ์ นะครับ พอมาเห็น ตามสภาพก็ ไม่แปลกนะครับ
ตัวเราได้มาได้ สามแยก
ก็คือผ่านแล้งนะครับ มีพื้นที่ประมาณ100 ไร่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการมาพ่น มาฆ่าหญ้าใช่ไหม
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้พ่นยาฆ่าหญ้าแดง
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้มัน drop ลงมาเนาะ
ๆใช่อาจจะเจอค่าแล้วค่ามันเพี้ยน
อันนี้ตามแก
แกฉีดยามาแกอัดทับเลยนะ โหดเลยอ่ะ
ค่อมยอดเลยอะค่อมเลยใช่ไหม
เออ แกว่าลูกน้องแกอัดเลยแกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกให้ลูกน้องอัดไป
พุ่มอะไรเนี่ยทำไมอยู่
แกใช้ยาเอา นี่ไง
มันก็เลยเป็นเหตุผล ให้
ใช่ครับ
ดาวเทียมอ่านค่ามัน drop ลงเนาะ อันนี้คือดูในห้องแล้วก็มาดูที่แปลงจริงนะครับ แต่ดูระยะการแตกกอก็โอเคนะครับแต่ว่า คุณภาพของดินอันนี้ก็ชัดเจนเนาะ ต้องเดี๋ยวขุดดูว่าเขาฝังปุ๋ยไปแล้ว ว่ารากมันเดินมาไหม
มกรากุมภามีนารู้สึกว่า
พอ
หน้าดินตรงเนี้ยแทบจะร้อนเลยร้อนมากเลย
พอที่มีฝนแรงปุ๊บก็
ร้อนเลย
ใช่เป็นลูกรังด้วยลูกรังเวลาร้อนมันร้อนมากเลยนะ
เคมีมันไม่ได้ช่วยอะไร
แล้ว
เดินตีนเปล่าไม่ได้เลย
ไม่มีเคมีด้วยรากไม่เดิน
ใช่ครับ
แล้วมาอัดยาอีก
อัดยา
มันก็เลย
ตัววัดคลอโรฟิลมันเลยดักลง
ยา ใช้3ชุดต่อ1,000 ลิตร ปกติใช้2ชุด1,000 ลิตรใช่ไหมครับ10 ไร่8 ถึง 10 ไร่ อันนี้ก็ใช้3ชุด ก็ยัง10 ไร่อยู่ เอาแบบหนักๆเลยอะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง
เดี๋ยวโอเค
อันนี้รอบสองถ้าเป็นฉีดรอบสองอย่างเงี้ยนะก็คือใช้เวเวอร์เค เวเวอร์เคสองชุด
10 ไร่ใช่ไหมนี่
10 ไร่ครับ
สองชุดคือชุดละ3
แล้ว
กิโล
ใช่ครับ แล้วก็บวกตัวบากาโพสอย่างน้อยก็ประมาณ4ถุงไซทอนอีก
ใบ ล่างขาวๆที่มันโดนยามันมีผลกับบาก้าเด็กปะ
สี่ขวด แล้วก็บากาโพส
มีดิ
มีดิ
มีมันจะไม่เขียวเสมอ
ใช่ไหม เพราะว่ามันอ่านค่าคลอโรฟิลไง
ใช่ไหม
อืม
อ่า
มันก็ดับ
ถ้าเป็นอ้อยช่วงประมาณเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วใบล่างมันโดน
ครับ
มันก็คงมี นะ
ก็เป็นปัจจัยแหละที่บอกว่าทำไมกราฟมันถึงไม่พุ่งไปทำไมมันถึงตกลง
ใช่ไหม อ่า อ่าพอช่วงแรกมันยังไม่ได้คุมอย่างนี้
อืม
อ่า
เนี่ยโดนยาก็เหมือนกับมีการโดน
ใช่
ฉีดยามาบวกเครือด้วย
อยากให้ดู
ไม่ได้เลย ประคองให้ตัวเองให้รอดก็พอนะ ประคองให้ตัวเองให้รอด แล้วก็เพิ่งมาเจอฝนเนี่ยในช่วงเนี้ย
โอเค ครับ
เจอเวฟเคก็
ว่ายังไง ฮะ
สบายดีครับผม
อยู่ดีพากันมาตากแดดเนาะ
เห็นเหรอ
โทรไปสั่งเมฆมาสักสองก้อนใหญ่ๆนี่
เออเอาอย่างเอา
มันก็ได้อยู่นะอัดปุ๋ย
โอ้มาตายไงดอก ว่าจะที่น้ำไม่กินอ่ะ
ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่า
ใครจอดอยู่ริมถนนนะ
ผมพี่ ไม่กล้าลงมารถเก๋ง
แข็งโป๊กแข็งโป๊ก รถลาก นักบินเรากำลังบังคับโดรนมา แต่สภาพโดรน มันจะร่วงไหมเนี่ย
โอ้ยลูกพี่จะมาสบายพูดออกไป หาแต่แนวสบายฮะ แบบนี้เราที่เรียกว่าหาแต่บอลสบาย
จะใช้ชีวิตให้มันลำบากทำไมนาย แม่นบอกพี่น้องชีวิตให้มันลำบากทำไม รู้ว่ามันแดดเราจะไปตากทำไม แม่นบอก
บอลสบาย
ไงอะเอ๋ง ฮะไงเรา
อันนี้อยู่กลางแปลงอ้อยนะอยู่อะไร
ฮะ แกไม่ร้อนไง
แดดเปี้ย
แกไม่ร้อนนี่
สุดแต่เปิ้นนี่ละเว้ย